ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่ APCO ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง สี่ สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก APCO จึงได้จัดงาน เปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
วุ้นตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมครับว่าอาการเป็นยังไง
ค่ะได้ค่ะ ประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะคะ
ครับ
ช่วงนั้นน่ะมีความรู้สึกว่ามีอะไรมันเหมือนมีมดดำอะค่ะ
อืม
มาอยู่ตรงแถวแถวเนี้ย
ครับ
แล้วแล้วก็เอ๊ะมันเป็นอะไรนะตรงเปลือกตาแถวแถวเนี้ยมันลอยลอยอะฮะการมองของเราเนี่ยมันเหมือนกับแบบมีมดตัวดำๆเล็กๆเนี่ยลอยอยู่แถวเนี้ยแล้วเราก็เผลอจะ
ใน ในการมองของเรานะฮะ เคลียร์ก็ไม่ออก
เอ๊ะทำไมเราจับไม่
ล้างตาก็ไม่ออก
ไม่ออกค่ะ
อ่า
<laughs> แล้วก็ไปหาคุณหมอค่ะ
ไปหาคุณหมอเลยไหมครับ
คุณหมอขยายม่านตา
ครับ
แล้วก็บอกว่าวุ้นตาเสื่อม
บอกสาเหตุไหมฮะ
ก็การใช้งานของเรากับสวอายุมาก
คือคุณหมอหลายท่านก็บอกนะฮะว่าพอวุ้นในตาเสื่อมนี้ก็มาจากการที่อายุมากขึ้น
อายุมากขึ้น
คือมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้สายตาทุกวัน
ค่ะ
มันก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่เราต้องต้องใช้มันทุกวันน่ะ
ค่ะ
ยกเว้นพักผ่อนอย่างเดียวก็คือตอนนอน
เล่นโทรศัพท์แล้วก็คอมอะค่ะ
อ๋อใช้คอมพิวเตอร์
เออตอนหลังก็เริ่มพอรู้ว่ามีอาการนี้ก็ห่างๆไป แล้วก็หลังจากที่ไปหาไปพบคุณหมอแล้วนะคะ
อืม ครับ
อีกสักประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์คุณต้น มีอาการตัวนี้อีก การแสบตามากตาแห้ง มันแห้งมากแล้วมันแสบโอ้โหใจเสียเลยตอนนั้น
คือเวลาที่เรากรอกตาไปมามันมัน
ค่ะ อยู่เฉยๆมันก็แสบแล้วคุณต้นมันแห้งมาก
อ๋อ
คุณหมอให้น้ำตาเทียมมาหยอด ช่วงนั้นต้องหยอดทุกเกือบไม่ถึงสิบนาทีต้องหยอดแล้วค่ะ
อืมอืม
ต้องหยอดทีมากเลย แล้วก็ใส่แว่นกันแดด
คือคุณหมอจะให้เฉพาะน้ำตาเทียม
ใช่ค่ะ
ไม่มียา
ไม่มีค่ะ หลังจากนั้นสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ย
อืม ครับ
อาการแสบตาแล้วก็ตาแห้งเนี่ยมากขึ้น ถึงกับแสงนีออนอย่างเงี้ย
อ๋อ อือฮะ
ทนไม่ได้ต้องใส่แว่นกันแดด เข้าบ้านนะฮะ
ครับ
กลางคืนเจอแสงนีออนต้องสวมแว่นกันแดดแล้วก็ ช่วงนั้นแว่นกันแดดแล้วก็มีมีแว่น เนี่ยมันจะปรับ
อ๋อเลนส์ปรับแสง
ปรับแสงก็
อัตโนมัติเลย
อ่าก็ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี้ย
คือมันจะเคืองตาอยู่ตลอด
เครื่องตาแสบมากค่ะ
สู้แสงไม่ได้
สู้แสงไม่ได้ปกติจะเป็นคนขับรถเยอะค่ะ
ครับ
ช่วงนั้นไปปฏิบัติธรรมพอดี
อืม
กลับมาเนี่ยขับรถกลับมาก็เหมือนกับว่าเราต้องอาศัยความชำนาญนะ เราก็วิ่งช้าๆเดานิดนึง
ใช้เดาเหรอ โอ้โหอันตรายเออ
มันก็เสี่ยงๆเหมือนกัน ใช่ไหมฮะแต่ก็จะทำไงได้เราเราก็อาศัยแว่นเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วก็น้ำตาเทียม
อืม
ใช่ไหมฮะถ้านานไปมันก็
มันจะเป็นมากขึ้น
มันจะบอดด้วยซ้ำถ้าเราดูแลไม่ดีถึงกับว่า
ใช่เพราะว่า
ใจไม่ดีแล้วคิดว่าเฮ้ยเราใกล้แล้วเหรอ อายุไม่เท่าไหร่เองนะ
<laughs> คือใกล้ในที่นี้หมายถึงว่าใกล้จะมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
<laughs> เออ
เสร็จแล้วก็เผอิญมามาพบเป็นผลงานการวิจัยของ APCO อ่ะคุณต้น
ครับ
สองสัปดาห์ เอ๊ะเราลืมหยอดน้ำตาเทียมไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
อืมอืม
มันเหมือนมันชุ่มชื้นนะ
อืมอืม
มันไม่ระคายเคืองเหมือนเมื่อก่อน
อืม
แล้วแว่นกันแดดก็ทิ้ง
อืม
แล้วมีอยู่ครั้งต้องขับรถไประยองเป็นเวลากลางวัน
ก็ไปเลย
ก็ไปเลยแว่นกันแดดก็ลืม ก็
เออ
ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อย
คือมันเหมือนกลับมาเป็นสภาพปกติ
ๆปกติ ฮ่า
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว อย่างนั้นนะคะ
เออ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ขับกลางวันนะฮะเผอิญช่วงนั้นคุณแม่มีปัญหา
ครับ
ต้องตีรถไปกลับระยองกรุงเทพอะฮะ ภายในวันเดียวเลยประมาณสองทุ่ม
ครับ
ต้น ก็ อยากทดลองตัวเองเหมือนกัน
นี
ว่าหลั่งจากการใช้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเดิมที่ว่าไปปฏิบัติธรรมคือช่วงหกโมงถึงสองทุ่มครึ่งอ่ะ
ต้องพิสูจน์ละอ่าอ่า ครับ
ขับรถเนี่ย เดาสุ่มมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
นี่เราจะต้องกลับขับรถกลับระยอง
ครับ
สองทุ่ม
อืม
มอเตอร์เวย์เนี่ยวิ่งไปเลย
ทางไกลด้วยนะ
ทางไกลด้วย
เออ
ก็เอ๊ะถอดแว่นเลย เพราะมีความรู้สึกว่าเราถอดแว่นเนี่ยมันดีกว่าใส่แว่น พอถอดแว่นปุ๊บก็
แว่นแว่นสายตาป่ะฮะ
แว่นแว่นสายตา
แว่นสายตานะฮะอ่า
<laughs> แว่นสายตาอันเก่าเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็อ่ะลองขับไปก็โอเคนะความเร็วก็ใช้ได้ รวดเดียวเลยถึงระยอง
อืม โอ้โห
ระยองตะเข็บจันทบุรีด้วยค่ะ
โอ้โหเกือบสามชั่วโมงกว่านะฮะเออ
ค่ะ จริงๆมันต้องสามชั่วโมงครึ่ง ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยขับได้ แล้วก็ไปถึงบ้านเนี่ยประมาณออกจากนี่สองทุ่มไปถึงประมาณ ห้าทุ่ม
อืม
ถามว่าดวงตาเราน่าจะแสงเนี่ยปกติแสงไฟไฟรถที่สวนมากับแสงสว่างต้นเสา
ครับ
เราแยกไม่ค่อยออก
อืม
โอ้โห มันมหัศจรรย์นะ
ใสเลยนะ
มันมองรู้ว่าว่าเอ้นี่แสงจากเสาไฟฟ้า อันนี้แสงจากรถยนต์
ปิ๊งเลยนะ
ค่ะไม่
อืม
มันมหัศจรรย์มหัศจรรย์จริงๆค่ะ
อืมอืมอืม ได้ไปตรวจตาหลังสุดหลังจากที่ได้ทดลองงานวิจัยของอาจารย์ไม่ใช่
ไม่อยากอวดเลย แว่นอันนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นแว่นนี้
เสียตังค์เพิ่มสิ
เสียตังค์เพิ่ม อันนี้ยาวยาวสองร้อย
<laughs> แต่เป็นการเสียตังค์ที่ยิน อืม
อันนี้เหลือร้อยห้าสิบแล้วไม่ต้องปรับแสงเห็นไหม อ่า
โอ
อ่า
้น่าเออเออ
ไม่อยากอวดเห็นป่ะ <laughs> นี่นี่คือ
คือ สะดวกขึ้น
ค่ะ
สายตาดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
เออ
เราไม่อยู่ในโลกมืดต้องใส่แว่นกันแดดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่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 นะฮะก็มันมันเคืองตามันเลยต้องใส่ไอ้ที่ปรับแสง
เครื่องตา ใช่ค่ะ
นะครับเอาละก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้มีสุขภาพตาที่แข็งแรงนะครับเพื่อวิสัยทัศน์ที่ดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin หนึ่ง beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma APCO Cap คือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของ APCO นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ที เอ็น เอฟ alpha หรือ anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะเราต้องระมัดระวังว่าเราต้องไม่ให้มีการ ลดสารที่ ทำให้เกิดภูมิคุ้มกัน ลงไปมากเกินไปเพราะวิธีการตรงนี้เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า APCO Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อยมิลลิลิตร นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีสีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หกแล้วก็ interleukin สิบเจ็ดลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อมแล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา interleukin สิบแปด ไม่ใช่เป็นสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมอย่างเดียวแต่มันเป็นสารซึ่งมีสองฟังก์ชันสองหน้าที่นะครับ มาถ้าไม่ทำมันอาจจะเป็นประโยชน์อีกอีกช่องทางหนึ่งนะครับเรามาดูกันว่ามันเป็นประโยชน์ยังไง ถนอมดวงตาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด APCO Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไปสิบห้าวันมันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มที่ interleukin สิบแปดด้วยการดื่ม APCO Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ
ฉันมีความสุข